กระบะตัวท็อปสวยขั้นเทพผ่อนเดือนละ เก้าพัน คันนี้คันเดียวนะครับที่โชว์รูมเรา สี่ ประตูทรงสวยแบบนี้รีบเข้ามาจองกันนะครับ สวัสดีครับมาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับวันนี้ มีรถที่เด็ดมากคันหนึ่งมาให้ดูอีกคันนะครับเป็นรถกระบะสี่ประตูยอดฮิต ตลอดกาลของ Exclusive Motors อีกคันอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ D-Max นะตัวนี้เป็น D-Max ที่เรียกว่าผมอยากจะนำเสนอมากเลยรถเข้ามาเพิ่งจะเข้ามาไม่นานนะแต่ว่ารถคันนี้ หาสภาพแบบนี้ยากรถปี สองพันสิบหก นะครับรถคันนี้เป็นตัว D-Max ปี สองพันสิบหก สีขาวมุกนะเป็นตัว Z Prestige หนึ่งจุดเก้า Z Prestige คือตัวท็อปของตัว หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่สำคัญคือวิ่งน้อยมากจ้ะวิ่งแค่ แปดหมื่น นะคุณหารถปี สองพันสิบหก นะ สองพันสิบหก นี่กี่ปีแล้วล่ะ สองพันสิบหก นี่เจ็ดปีแล้วนะนี่วิ่งอยู่แค่ แปดหมื่น นะปีหนึ่งอยู่เท่าไหร่เองฮะปีละหมื่นโลอ่ะนะตัวนี้ถือว่าหาสภาพสดๆแบบนี้ยากจริงนะครับเนี่ยสีขาวมุกสวยเลยตัวท็อปนะครับแล้วก็ได้ตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วล้อแม็กลายใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมติดตั้ง rack หลังคามาด้วยนะได้ rack หลังคามาด้วยนะอย่างกับ V-Cross เลยนะ accessory ใส่มาเต็มนะครับแล้วก็ที่อยากให้ดูนะคือ นี่ตัวนี้ Z Prestige นะฮะแล้วก็ที่ให้ดูนะคือนี่ liner สวยกริบเลย นะเป็น D-Max Liner แบบนี้เลยนะสภาพสวยกริบเลยแล้วไหนๆเปิดฝาท้ายแล้วเรามาดูโครงสร้างด้านท้ายก่อนเลยดีกว่าโครงสร้างด้านท้ายสวยไหมอ่ะนี่เรามาดูกันนะครับนี่ผมให้ดูนะจุด spot นะ รอยอาร์คต่างๆสวยนะน็อตเน็ตไม่มีขันนะครับรถสวยเดิมเลยนะครับแล้วก็ ชายล่างนี่ตัวนี้ฝาท้ายมีทำมาบ้างนะอันนี้เราเห็นนะมีรอยทำฝาท้ายแต่ว่าปกติแหละรถคันนี้มันไม่ได้อุบัติเหตุหนักอันนี้ทำสีนะก็มีรอยการทำฝาท้ายมาบ้างแต่ว่าตัวแผงท้ายเนี่ยเราดูเลยนะไม่มีคราบสนิมเลยนะสวยกริบเลยนะครับไม่มีคราบสนิมเลยอันนี้คือเรียกว่าใช้งานดีนะสวยใช้งานเรียกว่าใช้งานในเมืองแหละ ไหนๆเปิดท้ายแล้ว มาดูด้านล่างต่อเลยดีกว่าให้รู้เลยว่าข้างล่างสวยแค่ไหนนะอ่ะดูนี่ดูด้านยางอะไรไม่มีลงพื้นนะจ๊ะนี่ให้เห็นเลยนะรถปี สองพันสิบหก นะครับนี่แสดงว่าดูแลดีนะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยสภาพสวยนะ เอาละเนี่ยพูดถึงถ้าตามอายุแล้วถือว่านางฟ้าแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่าตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะตัว หนึ่งพันเก้าร้อย ดี ดี ไอ Blue Power นี่อย่างที่เห็นนะเป็นเครื่องใหม่ละปี สองพันสิบหก เขา minor change ได้เครื่องใหม่ตัวนี้ใหม่แล้วนะฮะแล้วก็ภายในโครงสร้างตัวนี้เนี่ยรถต้องบอกว่าสวยนะเนี่ย น็อตเน็ตไม่มีขยับนะครับแล้วนี่ sealer สวยเลยนะ สีฝาหน้าเนี่ยมีทำมา อันนี้ผมดูแล้วการันตีว่าทำมานะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ย เขาก็ทำแค่ไม่ได้กระทบเรื่องโครงสร้างนะ เพราะเราดูจากโครงสร้างด้านใน โครงสร้างด้านในแม้แต่ซอกด้านในนะฮะ รวมถึงน็อตด้านนอกเนี่ย ตัวนี้ตัวข้างตัวถังเนี่ยนะ ตัวบังโคลนหน้า รวมถึงจุดยึดต่างๆเนี่ย เดิมหมดเลย ห้องเครื่องสวยนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบหก นี่หาสภาพแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนเลยนะ เอาละ รวมๆสวยขนาดนี้ เรารู้แล้วโลไมล์แปดหมื่นเรามาดูด้านในกันด้วยว่าสดเหมือนกันกับตัวโครงสร้างด้านนอกและสีตัวถังไหม เอานะครับ ด้านใน Z Prestige สิ่งแรกที่เราต้องสังเกตเลยนะ นี่เบาะหนังมา นี่เบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับ ก็คือตัว Z เนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าตัวนี้ Z Prestige ได้เบาะหนังเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเนี่ยเห็นไหมนี่ พันเก้า Z Prestige คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ นี่มีได้เบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะ น่าใช้นะครับ <coughs> เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน ไอ้คันนี้เป็นคันที่ผมแบบประทับใจมาก เพราะเลขไมล์มันน้อยจริงนะ แล้วก็ที่นี่เราการันตีไมล์แท้แน่นอนทุกคันนะครับ เลขไมล์นะครับ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กิโล โอ้โห แปดสามเจ็ดห้าเก้า ถือว่าน้อยนะ คือรถเจ็ดปีเนี่ย ปีละประมาณหมื่นหนึ่ง ไม่ถึงดีนะหมื่นประมาณหมื่นกิโลแค่นั้นเอง ถือว่าใช้น้อยนะครับ ก็อันเนี้ยผมว่าสภาพแบบนี้คุณหาได้ไม่ง่ายอ่ะ แล้วก็เนี่ยตัวท็อปออปชั่นเต็มนะ ออปชั่นเต็มที่พูดถึงแน่นอนมาพร้อมจอ นี่ตัวนี้ ตัวนี้จอรุ่นท็อปเลยนะครับ เป็นจอใหม่เนี่ยตัวจอเบิ่มเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวท็อปต้องมามาพร้อมกล้องถอย กล้องถอยมีมาให้ นะครับ อันนี้ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบทัชสกรีนนะ ก็เล่น media ต่างๆ เชื่อมต่อต่างๆ ได้หมดเหมือนเหมือนกันนะครับไอตัวเนี้ย เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ยังเล่นได้นะ มีที่เสียบ ซี ดี ให้นะครับ พวกเชื่อมต่อพวก ยู เอส บี อะไรนี้เล่นได้หมดนะครับ ก็ออปชันถือว่าเต็มให้นะ แล้วก็ตัวหนังสือดูเด็จอเริ่มเลยอ่านง่าย แอร์เป็นแอร์ auto ให้ อันนี้ได้แอร์ auto นะ ตัวท็อปได้แอร์ auto แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ออปชันต่างๆเนี่ยมีมาให้ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะ ตามสไตล์รถกระบะพรีเมียม ปุ่มสตาร์ทมีมาให้นะ กุญแจพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกุญแจแบบเรียกว่า smart key อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวท็อป เกียร์ตัวนี้เนี่ย ถ้าในเชิง mechanic ตัวนี้ผมอยากเชียร์ให้ดูเรื่องเกียร์เลย เพราะตัวนี้เป็นเกียร์ที่เขาปรับมาใหม่นะครับ เครื่อง พันเก้าร้อย ดี ดี ไอ Power เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ปรับมาใช้กับ หก เกียร์ เกียร์ธรรมดาแบบ หก จังหวะนะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะกับเครื่อง สองพันห้าร้อย แต่ตัวนี้พอปี สองพันสิบหก เนี่ยเขามีเกียร์ หก จังหวะให้กับเครื่อง พันเก้าร้อย ดี ดี ไอ Blue Power ด้วย ตัวนี้ขับดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ใครบอกเครื่องเล็กเนี่ยเรามีเกียร์ทดครับ ตัวนี้ดีนะครับ ขับขับทางไกลไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับ เอาละข้างนอกรวมๆ ข้างในรวมๆ เราเห็นสภาพดูทุกอย่างเนี่ยเนี่ยดูสภาพภายในสวยกริบอย่างนี้นะ ผมว่าหาสภาพแบบนี้ไม่ได้ เรามาดูประวัติให้ชัดเลยดีกว่า ว่ารถคันนี้ประวัติเป็นยังไงกันบ้างนะ รถคันนี้นะครับ นี่ จะบอกเลยนะครับว่าเจ้าของเดียวจริงนะครับเนี่ยปี สองพันสิบหก นะครับผลิตปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็จดทะเบียนปี สองพันสิบหก ด้วยนะครับก็ถือว่ารถเจ็ดปี ตรงเป๊ะนะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับเดือนมีนาคม สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ตัวนี้เช่าซื้อผ่านบริษัท leasing กสิกรไทยมือเดียวเจ้าของเดียวเลยนะครับก็ถือว่าชัดเจนหมดนะครับแล้วก็ภาษีเนี่ยผมให้ดูที่กระจกได้เลยนะครับต่อให้ถึงปี หกเจ็ด เรียบร้อยแล้วด้วยนะคุณลูกค้าใช้กันยาวๆไม่ต้องกังวลเลยนะครบถ้วนหมดกังวลนะครับซื้อรถที่ Exclusive Motor เราชัดเจนแบบนี้ทุกคันนะครับเอาละด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันอีกหน่อยหนึ่งสี่ประตูเนี่ยเอกลักษณ์เขาก็คือนั่งสบายแน่นอนนะ D-Max นี่ดูดิได้เบาะหนังสภาพดีมากนะทั้งเบาะหน้าเบาะหลังแทบจะไม่ได้ใช้เลยนั่งสบายนะครับแล้วก็นี่ ที่เท้าแขนมีมาให้ ถ้านั่งแบบสี่คนสบายๆเลยนั่งไม่เมื่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้พวกที่วางก้งวางแก้วเขามีให้นี่มีให้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็โดยรวมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างครบ นะครับ D-Max นี่เขามีพวก Surround Sound System ให้ด้วยนะที่บนหลังคานี่เอกลักษณ์เขาอยู่แล้ว ก็ถือว่าโอเคนะถ้าใช้เป็นรถแบบรถครอบครัวคันนี้เหมาะมากนะครับแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกไฮไลท์คือราคาโคตรคุ้มเลยนะหาสี่ประตูราคาแบบนี้สภาพแบบนี้คุณหาไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวบอกราคากันเอานะครับรถคันนี้นะครับราคาอย่างที่ผมบอกเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยราคาโคตรคุ้มเลยราคาตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ผมขายอยู่แค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับโคตรถูกเลยกระบะสี่ประตูตัวท็อปนะ หนึ่งพันเก้าร้อย เครื่องใหม่เบียดน้ำมันสุดๆต้องคันนี้เลยนะครับ ขายแค่ห้าหกเก้าเอางี้นะผมจัดให้ไปเลยฟรีดาวคุณลูกค้าฟรีดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วที่สำคัญผ่อนแค่ เก้าพัน จ้ะนี่ เก้าพัน บาทคุณได้เป็นเจ้าของผ่อนเดือนละ เก้าพัน แค่นี้นะคุณเป็นเจ้าของรถตัว D-Max นะครับปี สองพันสิบหก สวยๆใสๆแบบนี้นะรีบเข้ามาจองกันคันนี้เนี่ยผมบอกเลยลงยิงแอดแป๊บเดียวไปแน่นอนคุณลูกค้าคนไหนยังมองหาสี่ประตูอยู่ยกสูงหล่อๆแบบนี้รีบเข้ามาจองนะครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ